SME Startup อยากระดมทุนต้อง Life X ติดอาวุธธุรกิจยุคใหม่ต้อง Life Platform ธุรกิจ SME ต้องมี backup ที่ดีจึงจะชนะได้ในสนามจริง ทั้ง Life X และ Life Platform กลุ่มตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคิดมาแล้วว่าจะช่วยพาธุรกิจ SME และ Startup ไปถึงเป้าหมายในตลาดทุนได้แน่นอน สำหรับธุรกิจที่ยังไม่เข้าเกณฑ์ในการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์อย่างเซ็ตและ MAI อย่าเพิ่งตัดใจจากเป้าหมายนะครับ เพราะตลาดหลักทรัพย์ Life Exchange หรือ Life X เป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ SME และ Startup ด้วยเกณฑ์การเข้าจดทะเบียนที่ผ่อนปรนมากขึ้นทำให้ธุรกิจสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน และเติบโตได้อย่างมั่นคงแข็งแรง ส่วน Life Platform เป็นแหล่งรวมความรู้เครื่องมือและบริการที่จำเป็นต่อธุรกิจ ที่ต้องการติดอาวุธก่อนลงสนาม เป็นรากฐานที่สำคัญให้ธุรกิจก้าวสู่เส้นทางตลาดทุนได้ และเป็นแหล่งความรู้ให้บุคคลทั่วไปที่สนใจในเรื่องธุรกิจอีกด้วย ให้ Life Platform เป็นฐานและก้าวขึ้นบันไดต่อยอดสู่ Life X